ก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
โอ้
ไปซ้อมอยู่ที่โรงอาหาร
ซ้อมที่โรงอาหาร ซ้อมกินเยอะๆให้ร่างกาย
เพิ่มพลัง
พลังเยอะๆอย่าเพิ่งดึงนะครับอย่าเพิ่งดึง เดี๋ยวดึงเร็วกรรมการเนี่ยปลิวเลยนะครับ ต้องระวังนะ <laughs> ฟังเสียงนกหวีดก่อนนะครับ อ้าวเริ่มเลยครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้
แล้ว สีแดงตอนนี้ได้เปรียบอยู่ครับ สี แด
สีแดงครับผิดคาดอีกแล้ว
ง โอ้ นี่คือพลิกล็อกเลยนะครับ
โอ้พลิกล็อกได้ไงครับ โอ้ อุตส่าห์เตรียมมาเป็นปีครับสีชมพู สีแดงเข้าไปนะครับ
ต่อไปเป็นรุ่นจูเนียร์บ้าง
จูเนียร์รอนี้สีแดงพบกับสี
สีเหลืองครับ
รอเลยนะครับสีเหลืองลงแล้วนะครับเหลือสีแดง เคยเท่านั้นนะครับ
โอ้โห เขาอยู่ป.4
นักกีฬาพร้อมนะครับอย่าเพิ่งดึงนะครับ จับเชือกไว้ก่อนนะลูก ฟังเสียงนกหวีดอีกทีนึงนะครับ พร้อมนะครับ ดึงแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วครับ เชือกยังอยู่ที่เดิมนิ่งมากครับ แสดงว่าพละกำลังนี่สูสีครับ แดงได้เปรียบนะครับ ว่าไงครับ แดงว่าไงครับ โอ้ สีแดงชนะนะครับ รอชิงที่หนึ่งเลยครับแบบนี้ ต่อไปเป็นสี
พอดูดีๆเธอรักทุกคนเลยเชียว เก็บทุกอย่าง
นักกีฬาพร้อมก็ลงสนามเลยนะครับ กรรมการกำลังตรวจเช็คนะครับ ตอนนี้กรรมการก็ตรวจเช็คนักกีฬาอยู่ครับ ครบ10ไหมครับ นะครับ จับเชือกไปก่อนนะลูกฟัง อ้าวเริ่มเลยครับ มาดูครับว่า จะเป็นชมพูหรือฟ้าครับ โอ้สูสีมากเลยครับโอ้ อะไร จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้น เอาชมพูได้เปรียบนิดนึงครับ ฟ้าก็ดึงกลับไปครับโอ้ เอา ไงครับ ชมพูว่าไงครับ พลิกล็อกหรือเปล่าครับ เอาครับโอ้ ชมพูยังดึงกลับมาได้ครับโอ้ ฟ้าว่าไง ยังครับ
ดึง ดึงได้ดึงได้ดึงได้
ยังไม่เก่าแสดงว่ายังไม่ชนะ เอาโอ้
ดึงดึงไปดึงไปดึงไป
ชมพู โอ้ชมพูว่าไงชมพู สีฟ้าว่าไงสีฟ้า
ดึง ดึง ดึงไป ประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้ก่อน
โอ้
ยัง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 เออ
สีฟ้าชนะไปครับ สีฟ้าไปรอชิงที่หนึ่งแล้วครับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ